นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ สกุณาชาดก ชาดกว่าด้วยที่พึ่งให้โทษ ในกาลก่อนพระภิกษุเมื่อออกบวชแล้วต่างก็มีวิธีในการแสวงธรรมต่างกันออกไป บางก็ศึกษาพระธรรมในพระอารามบางก็ออกไปปฏิบัติธรรมในป่าดังเช่นภิกษุบวชใหม่รูปนี้เช่นกัน เมื่อเข้าฤดูแล้งป่าที่เคยชุ่มชื่นก็แห้งแล้งร้อนระอุ เมื่อกิ่งไม้ใบไม้เสียดสีกันมากๆก็เกิดเป็นเปลวไฟลุกไหม้ลามมาถึงบรรณศาลาของภิกษุ
แย่แล้วบรรณศาลาของเราถูกไฟไหม้คราวนี้จะทำอย่างไรดีล่ะ
เมื่อไฟมอดลงบรรณศาลาของภิกษุก็เหลือแต่ซากเถ้าถ่าน ภิกษุจนปัญญาที่จะสร้างศาลาใหม่ได้จึงออกจากป่าไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
เราคนเดียว ก็คงจะสร้างศาลาไม่ไหว คงต้องให้ชาวบ้านมาช่วย ไม่มีศาลาไว้คอยให้ร่มเงา คงจะไม่สามารถเจริญกรรมฐานได้
ภิกษุเดินทางออกมาจากป่าใหญ่มาสู่หมู่บ้านเล็กๆหวังจะให้ชาวบ้านช่วยกันสร้างบรรณศาลาใหม่ให้แต่แล้วก็ไม่เป็นดังที่คาดไว้เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวบ้านต้องรีบเร่งทำงานเพื่อให้ทันหว่านพืชในไร่นาให้เสร็จทันฤดูกาล
โยม ศาลาของอาตมาในป่าถูกไฟไหม้รบกวนโยมทั้งหลายช่วยสร้างศาลาใหม่ให้อาตมาได้หรือเปล่า
พวกผมต้องขอโทษท่านด้วย ช่วงเนี้ย พวกกระผมต้องรีบระบายน้ำเข้านา หากช้าไปมันจะไม่ทันน่ะดิ
ใช่ใช่ใช่พวกผมต้องรีบทำนะคงไปช่วยสร้างศาลาให้ท่านไม่ได้หรอก
เวลาล่วงเลยไป ภิกษุนั้นต้องอยู่กลางแจ้งตลอดสามเดือนจึงไม่อาจเจริญกรรมฐานได้จึงไปเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องดังกล่าวแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ แม้สัตว์เดรัจฉานยังรู้ที่อันสมควรอยู่สบายหรืออยู่ไม่สบาย ไฉนเธอจึงไม่รู้เล่า แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่าเรื่องสกุณาชาดกให้เหล่าภิกษุได้ฟังกัน อดีตกาลนานมาแล้วในป่าใหญ่ มีพญานกอาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง พญานกคอยเฝ้าดูแลนกตัวอื่นๆให้รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เมื่อเข้าฤดูแล้งกิ่งไม้ใบไม้ก็แห้งร่วงโรยลงสู่พื้นบ้าง ส่วนกิ่งไม้ที่ยังอยู่บนต้นเมื่อถูกลมพัดเสียดสีไปมาก็เกิดเป็นควันไฟขึ้น พญานกเห็นดังนั้นก็คาดการว่าคงเกิดอัคคีภัยขึ้นได้สักวัน ฝูงนกที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่นี้คงไม่ปลอดภัย
เฮ้ยกิ่งไม้เสียดสีกันอยู่อย่างเนี้ยคงต้องเกิดไฟขึ้นแน่ๆและถ้าไฟนั้นลุกลามไปติดใบไม้แห้ง ไฟก็คงจะลุกไหม้ต้นไม้ใหญ่อันเป็นที่อยู่ของเราและบริวารแน่ๆเลย เฮ้ย
เมื่อเห็นว่าจะเกิดอันตรายขึ้นพญานกจึงบอกกับฝูงนกให้อพยพหนีไปอยู่ที่อื่น
นกทั้งหลายบัดนี้ภัยอันตรายจะเกิดแก่พวกเราแล้วป่านี้เริ่มแห้งแล้งกิ่งไม้เสียดสีกันจนเกิดเป็นควันสักวันคงต้องเกิดไฟไหม้ขึ้นแน่ๆฝูงนกทั้งหลายจงพากันอพยพหนีไปอยู่ในที่ต่างๆเถิด
ฝูงนกบริวารเมื่อได้ยินพญานกตักเตือนก็มีความคิดออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งมีปัญญาก็เชื่อตามคำเตือนของนกใหญ่ อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีปัญญาก็มัวห่วงอาลัยในที่เดิม
น่ากลัวจังเลย เรารีบไปหาที่อยู่ใหม่กันเถอะพี่
ได้จ้า พี่ต้องหาที่ไกลจากต้นไม้ใหญ่นี้สักหน่อยนะ เอาที่ชุ่มชื้นหน่อยไหมจ้าน้องกับลูกๆจะได้อยู่เย็นสบาย
ชะนกพวกนี้ทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้จะไปหาที่อยู่ใหม่ให้เหนื่อยทำไม ต้นไม้ใหญ่เนี่ยดีจะตายร่มเงาก็เยอะหนอนก็แยะ
ใช่ใช่ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ แค่มีควันนิดๆหน่อยๆไม่เห็นต้องรีบย้ายบ้านเลย รอเกิดไฟขึ้นมาก่อนค่อยบินหนีก็ไม่สาย
พญานกเห็นว่ามีนกที่ไม่อยากย้ายรังจึงออกปากเตือนด้วยความเป็นห่วง
ฝูงนกทั้งหลายบัดนี้ต้นไม้นั้นจะเกิดเป็นไฟขึ้นแล้วภัยเกิดแก่ที่พึ่งที่อาศัยของเราแล้ว
ชะพญานกนี่ก็กระไรพอเห็นน้ำเพียงหยดเดียวก็เพ้อไปว่าจะมีจะแค่เสร็จแล้วควันนิดๆหน่อยๆจะเกิดเป็นไฟได้อย่างไร ไร้สาระใครอยากย้ายก็ย้ายเหอะเราจะอยู่ที่นี่
ฝูงนกที่มีปัญญากระทำตามคำเตือนของพญานกพากันบินตามพญานกเพื่อไปหาที่อยู่ใหม่ ส่วนฝูงนกที่ไม่มีปัญญาไม่เชื่อฟังคำแนะนำของพญานกยังพากันอาศัยอยู่ในต้นไม้นั้นดังเดิม
นี่น่ะ